อ่ะโอเคครับ ต่อมา ก็จะมาดูวิธีการ ใส่สีกันนะครับ ลงสีให้กับเจ้าตัววัตถุ นะครับ เดี๋ยวครูจะเริ่มใส่ที่ตัวถังก่อนนะครับ ให้ ให้เราออกมาที่ Object Mode ตรงนี้นะครับ เลือกที่ตัวถังรถนะครับ ก็คือตัวคูปตัวนี้ นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาคลิกที่ตรงนี้ครับ เครื่องมือที่ชื่อว่า Material Property คลิกว่าหนึ่งครั้งครับอ๋อตรงนี้ครูมีอยู่ตัว Material แล้วเดี๋ยวครูลองลบออกนะครับ วิธีการนะครับให้เราสร้าง Material ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยการคลิกที่เครื่องหมาย บวกตรงนี้ครับ หรือคำสั่ง new นะครับ มันจะได้ new material ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ถ้าเราอยู่ที่โหมด viewport นะครับ ให้เรามาที่โหมดในส่วนของ shading นะครับ จะเป็นการ ดูสีของรถนะครับ อย่าลืมมาที่โหมด shading ตรงนี้นะครับ เลือกสีครับ base color นะครับ ครูจะให้เป็นรถ เป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ ครูก็จะได้ตัวรถเป็นสีน้ำเงินนะครับ โอเค เดี๋ยวครูจะ ไปใส่สีให้กับกระจกกันนะครับ กระจกเราก็จะมีรอบด้านเลย นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Edit Mode นะครับ เลือก ที่ Face ตรงนี้นะครับ เลือกกระจกด้านหน้ากดชิปครับ เลือกกระจกด้านด้านหลังกดชิปครับ กดชิปเพื่อเลือกวัตถุหลายชิ้นนะครับ เพื่อที่จะใส่สีพร้อมๆกันเลยนะครับ กดชิปครับแล้วคลิก กดชิปแล้วคลิกครับ โอเคครูก็จะได้กระจก รอบตัวรถแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเราใส่สีนี้ได้ไหมอ่าเราจะให้ต่างกับ Material ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับครูก็ทำการ สร้าง Material ขึ้นมาใหม่ คลิกไปที่เครื่องหมายบวกครับ คลิกไปที่คำสั่ง new นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องคลิก assign หนึ่งครั้งเห็นไหมครับ จะได้เป็นสีขาวครูเปลี่ยนสีครับมาที่ base color ครูบอกว่าอ่ากระจกเป็นสี ฟ้าๆหน่อยแล้วกันอ่า ฟ้าแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ให้เป็นพื้นฐานก่อนนะครับ โอเค ครูได้จบเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ อันนี้คือสีตัวรถนะครับ อันนี้คือสี ของกระจกนะครับ เราอยากเปลี่ยนสีอะไรอีกอ่ะ อ่าเรามีกันชนใช่ไหม ครูบอกว่าครูจะเป็นสีกันชนนะครับครูคลิกที่กันชนครับนักเรียนอย่าลืมเลือกตัวนี้เป็นเฟสนะ กดชิปครับ นะครับครูบอกครูจะเปลี่ยนตัวนี้กดชิปครับ กดชิปแล้วคลิกนะครับ หมุนครับ อ่าเรามีด้านข้างเนาะ อ่าครูลืมกดชิปถ้าเราไม่กดชิปเห็นไหมมันก็จะหายไปนักเรียนจะต้องกดชิปด้วย อ่าครูบอกว่าครูจะเปลี่ยนสีกันชนนะครับทำยังไงครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ กดที่คำสั่ง new นะครับ คลิกไปที่ assign assign คือเป็นการว่าโอเคเราเลือกสีนี้แล้วแต่ว่าสีมันเป็นสีขาวอยู่ครูบอกครูจะเปลี่ยนสี เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับเฟี้ยวมากนะครับ อ่าผมก็จะได้กันชนเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าอ้าวด้านหน้าอีกหนึ่งชิ้นนะครับ กดชิปครับ แล้วคลิกครับ กดชิปแล้วคลิกครับ เพื่อเลือก วัตถุนะครับ กดชิปแล้วคลิกนะครับเห็นไหมครับ โอเคครับครูรู้แล้วว่าโอเคครูจะทำการ add material ศูนย์สามให้กับกันชน คลิกที่ ศูนย์สาม ครับ แล้วครูกดไปที่ assign ครับ อ่า อันนี้เราก็ไม่ต้องทำการไม่ต้อง new ใหม่นะครับ เราทำการ assign ให้เขาได้เลยนะครับ แบบนี้ อ่าถ้าตรงนี้ ให้เป็นสีดำใช่ไหมตัดขอบนิดนึง เพื่อความอาร์ตนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะ สีดำมาครูคลิก new ครับ คลิกไปที่คำสั่ง new assign นะครับครูเลือกเป็นสี หวานไปไหมเออสีดำก็ได้วะ นะครับ อ่า ให้มาตัดประมาณนี้นะครับ อ่าไปที่ Object Mode นะครับครูจะใส่สีให้กับล้อนะครับ ล้อเราเอ่อทำการ Copy สองฝั่งนะครับ เพราะฉะนั้นใส่แค่ ข้างเดียวครับ ข้างนู้นก็จะเป็นการ Copy เหมือนกันนะครับ ไปที่คำสั่ง บวกครับ ใช้คำสั่ง new นะครับ ไปที่ base color อ่าล้อเป็นสีดำแบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับสองข้างมันก็จะสีคล้ายๆกันเอ่อสองข้างสีมันก็จะเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าครับทำเหมือนเดิมนะครับ new base color นะครับเลือกเป็นสีดำนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือวิธีการ ลงสีให้กับวัตถุ นะครับ